เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมรอมฎอน ปันจอร์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ก็ถือว่า ตื่นเต้นมากครับท่านประธานครับถือว่าการอภิปรายของสมาชิกจากหลากหลายพรรคการเมืองตลอด 3-4 ชั่วโมงมานี้ เป็นเรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยก็ได้ครับเพราะว่าประเด็นปัญหาเกี่ยวกับจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยร้างจากการอภิปรายในสภาแห่งนี้เนี่ยมาระยะ สักระยะใหญ่แล้วนะครับและวันนี้ต่างฝ่าย วันนี้ที่เห็นสมาชิกจากแต่ละฝ่ายลุกขึ้นสนับสนุนญัตตินี้และเห็นความจำเป็นนี้ก็ถือว่า ก็ทำให้เห็นครับว่าการสร้างสันติภาพดูเหมือนจะกลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่งแม้ว่าคงต้องวิพากษ์วิจารณ์ตรงๆนะครับว่าเราอาจจะเห็นทิศทางของการแก้ไขปัญหาหรือว่าการสร้างสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของรัฐบาลใหม่เนี่ยพร่าเลือนไปหน่อยไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ก็คงว่าก็ต้องฝากความหวังนะครับว่าบทบาทของ สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้เนี่ยจะ ค้ำจุนค้ำยันนะครับแล้วก็สนับสนุนการสร้างสันติภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จากฝ่ายของบริหารด้วยแล้วก็ฝ่ายผู้เห็นต่างและประชาชนในพื้นที่ นะครับมากขึ้นกว่าเดิมได้ยังไงนะครับก็คงต้องติดตามดูนะครับต้องฝากให้ทั้งท่านประธานแล้วก็ พี่น้องประชาชนที่ติดตามการทำงานของพวกเรานะครับในสภาแห่งนี้ได้ติดตามดูนะครับว่า เราจะทำงานยังไงและจะเพิ่มการมีส่วนร่วม นะครับอย่างที่ท่านสมาชิกเมื่อสักครู่นะครับได้พูดถึงบทบาทที่ควรจะเป็นของสภาผู้แทนราษฎรในกระบวนการสันติภาพหนึ่งในเรื่องที่สำคัญคือนอกจากการ ทำ สร้างความเข้าใจต่อประเด็นปัญหานะครับ หัวใจสำคัญคือการขยายและก็สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับให้มากขึ้นผมคงอยากจะรบกวนเวลาของสภาแห่งนี้สักเล็กน้อย นะครับเพื่อที่จะประมวลให้เห็นว่าบทบาทหน้าที่ที่ กรรมาธิการวิสามัญนี้จะทำอะไรบ้างเนี่ยนะครับดูเหมือนจะกว้างขวางพอสมควรนะครับเป็นหน้าที่อันหนึ่งเลยครับที่ กรรมาธิการที่จะได้รับการแต่งตั้งจากสภานี้ต้อง ตีกรอบบทบาทให้ชัดเจนนะครับผมพบว่าตลอด 3-4 ชั่วโมงมานี้นะครับเราพูดถึงสันติภาพในความหมายที่กว้าง และก็ดูเหมือนจะมีความชัดเจนมากกว่ากรอบคิดแบบสันติสุขที่มุ่งเน้นไปเรื่องของการความสงบหรือว่ามุ่งเน้นเรื่องสันติภาพในเชิงลบที่ต้องการเพียงแต่การลดความรุนแรงนะครับแต่สันติภาพในความหมายที่เรากำลังอภิปรายนี้ขอบเขต กว้างไกลไปถึงเรื่องเศรษฐกิจปากท้องพูดถึงเศรษฐกิจที่สร้างสรรค์พูดถึงกิจการชายแดนที่มีอนาคตเรากำลังพูดถึงการกระจายอำนาจด้วยเหมือนที่หลายท่านได้พูดถึง decentralization ในความหมายที่ การคืนอำนาจการมอบอำนาจให้กับท้องถิ่นในการจัดการตนเองมีการพูดถึงบทเรียนของต่างประเทศประสบการณ์ของความขัดแย้งที่แสวงได้ข้อตกลงสันติภาพและก็แปลงข้อตกลงเหล่านั้นสู่การสร้างสันติภาพการฟื้นฟูความทรงจำนะครับผ่านกระบวนการที่พูดถึงความยุติธรรมในระยะเปลี่ยนผ่านซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องการเยียวยาด้วยเงินเท่านั้นไม่ได้แค่การฟื้น หาความยุติธรรมในกระบวนการยุติธรรมปกติเท่านั้นแต่หมายถึง การพูดถึงการรักษาความทรงจำการจัดการกับความทรงจำที่เจ็บปวดของผู้คนไปด้วย เรากำลังพูดถึงบทบาทของรัฐสภาในการปรับปรุงกฎหมายที่มีอยู่ ที่เป็นอุปสรรคต่อการสร้างสันติภาพหรือว่าเป็นข้อจำกัดที่ทำให้เราไม่สามารถบรรลุถึงข้อตกลงสันติภาพได้และรวมถึงการ บัญญัติกฎหมายใหม่นะครับซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นหน้าที่ของเราในอนาคตซึ่งต้องคาดหวังครับว่ากรรมาธิการวิสามัญเนี่ย จะปูพื้นฐานไปสู่การแปลงบรรดาข้อตกลงหรือว่าฉันทามติที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมาสู่รูปธรรมได้ยังไงนะครับเมื่อกี้ สมาชิกของ สภาแห่งนี้ได้พูดถึง 3D ครับ Demilitarization Deliberation และก็ Decentralization ซึ่งก็เป็นภาพรวมที่น่าสนใจครับนอกเหนือจากการปรับทิศทางไปสู่การปรับปรุงระบบงานด้านความมั่นคงแล้ว เพิ่มการมีส่วนร่วมของประชาชนด้วยและกระจายอำนาจไปด้วยในเวลาเดียวกันทั้งหมดนี้คงจะต้องคาดหวังครับว่ากรรมาธิการวิสามัญจะนำเอาประเด็นที่เป็นข้อเสนอของเพื่อนๆสมาชิกเหล่านี้เนี่ยนั่งลงแล้วก็วางกรอบ ในการทำงานร่วมกันข้ามฝ่ายข้ามพรรคนะครับเพื่อท้ายที่สุดแล้วจะเพิ่มบทบาทของ สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้นะครับให้มีส่วนร่วมต่อการสร้างสันติภาพและผมเชื่อว่า จะ หนุนเสริมการทำงานของรัฐบาลไปด้วยในเวลาเดียวกันสุดท้ายครับท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้เวลานี้สักเล็กน้อยพูดถึงเดือนนี้ตุลาคม เรามีเหตุการณ์ทางการเมืองเยอะแยะรวมทั้งเหตุการณ์ตากใบ นะครับที่จะย้อนกลับมาครบวาระอีกครั้งในวันที่ 25 ตุลาคมนี้ และเป็น วันครบรอบที่จะเป็นวันเริ่มต้นการนับถอยหลังอายุความของ โศกนาฏกรรมนี้ด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็นความท้าทายใหญ่ครับและเราเชื่อเมื่อกี้ สมาชิกหลายท่านพูดถึงประวัติศาสตร์บาดแผลนะครับเราคงได้อภิปรายกันใน กรรมาธิการวิสามัญอีกเรื่องหนึ่งครับท่านประธานจริงๆแล้วถ้าเราสามารถสร้างกลไกภายในสภาแห่งนี้ก็สามารถช่วยฝ่ายบริหารในการพินิจพิเคราะห์วิเคราะห์ได้อย่างรอบด้านคือการพิจารณาการบังคับใช้กฎหมายพิเศษครับในระหว่างที่เราประชุมกันอยู่นี้ 3-4 ชั่วโมงมานี้นะครับผมทราบว่าทาง รัฐมนตรีนะครับก็ได้มีการพบปะหารือกับสสนะครับมีการพบปะหารือกับข้าราชการฝ่ายความมั่นคง ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยนะครับที่เรากำลังคุยเนี่ยนะครับเพื่อที่จะพิจารณาการต่อหรือไม่ต่ออายุการประกาศใช้พรกฉุกเฉินในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมกำลังนึกจินตนาการขึ้นนะครับว่าสมมติว่าในเวลาต่อมานะครับกลไกของสภามีความเข้มแข็งขึ้นและก็มีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงกฎหมายที่ยึดโยงกับหลักการสภารัฐสภาเป็นใหญ่หรือ parliamentary supremacy นะครับการให้ความสำคัญกับบทบาทของรัฐสภามากขึ้นเนี่ยเผลอๆว่าการต่ออายุในแต่ละครั้งที่เป็นเหตุผลด้านความมั่นคงครับแต่ว่า มีการ ลดการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเราน่าจะได้มีการอภิปรายกันในสภาแห่งนี้ด้วยและก็คาดหวังครับว่ากรรมาธิการวิสามัญเนี่ยจะเป็น พื้นฐานครับของการปูทางไปสู่การ สร้างระบบการเมืองที่ประชาชนไว้วางใจได้และสร้างข้อตกลงสันติภาพที่เราจะอยู่ร่วมกันได้ในสังคมไทยแห่งนี้ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ